ออมไม่ได้หรือไม่ได้ออม รู้ทัน9กับดักทางการเงินที่ทำให้คุณไม่มีเงินสักบาท อยากรวยอยากมีเงิน ความคิดของใครหลายคนนะคะ ยิ่งเห็นคนอื่นมีบ้านมีรถมีเงินมีทอง อยากมีเป็นเหมือนเขา และทำไมถึงไม่รวยสักที ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่างแน่ๆ แต่อย่าเพิ่งช็อก อย่าเพิ่งตีอกชกตัวกับตัวเองนะคะ เอาเข้าจริงแล้วต้นเหตุของปัญหาอาจเกิดจากตัวเราเองก็ได้ค่ะ มาลองสำรวจกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเป็นกับดักขัดขวางความรวยของคุณเองค่ะ 1. ไม่ควบคุมรายจ่าย การใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง และไม่คำนึงถึงฐานะตัวเอง ทำให้บ่อยครั้งหลายๆคนต้องเจอกับปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง เผลอๆยังไม่ถึงครึ่งเดือนก็ต้องรัดเข็มขัดกันซะแล้ว นั่นก็เป็นเพราะไม่รู้จักควบคุมค่าใช้จ่าย ได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมด ไม่มีการวางแผน ไม่มีการป้องกันเหตุฉุกเฉิน แต่เรื่องนี้แก้ไม่ยาก เพียงแค่เริ่มต้นจดบันทึกรายรับรายจ่าย และตัดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทิ้ง คุณก็จะเริ่มมีสติและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะ 2. เหลือใช้เดี๋ยวค่อยออม ยิ่งคุณปล่อยให้ตัวเองใช้เงินตามความต้องการ และใช้คำว่าเดี๋ยว โดยไม่รู้จักเก็บออม คุณจะรวยยิ่งต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ยิ่งคุณใช้เงินโดยไม่คำนึงถึงอนาคต กว่าจะรู้ตัวเองก็อาจสายเกินไปค่ะ แต่เปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังทัน รีบหันมาเก็บออมเงินกันเถอะนะคะ การใช้หลักของมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่แนะนำว่าอย่าออมเงินที่เหลือหลังใช้จ่าย แต่จงจ่ายด้วยเงินที่เหลือจากการออม ก็คือเก็บก่อนใช้นั่นเองนะคะ ออมก่อนใช้ 3. พอใจกับรายได้ประจำ ผลวิจัยระบุว่ามนุษย์เงินเดือนกว่า 70% ทั่วโลกหาเลี้ยงชีพด้วยการใช้เงินเดือน ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ประจำ แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำกัน แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าคุณเอาแต่พึ่งพาเงินเดือน โดยไม่ยอมลงทุน หรือแสวงหารายได้เพิ่ม รับรองมันจะกลายเป็นฝันร้าย ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือค่าใช้จ่ายที่เคยคิดว่าพอมันเพิ่มขึ้น เงินที่พอใช้อาจกลายเป็นข้อจำกัดก็ได้ค่ะ 4. เป็นทาสความฟุ้งเฟ้อ เชื่อว่าหลายคนเป็นนะคะ พอรายได้เพิ่มขึ้น รายจ่ายก็ขยับเพิ่มขึ้นค่ะ ตอนที่เราทำงานเราอาจจะเริ่มต้นที่ 20,000 เราก็ใช้จ่ายแบบคน 20,000 พอเรารายได้ 30,000 เราก็ใช้จ่ายแบบคน 30,000 ค่ะ พอเรามีรายได้ 40,000 เราใช้จ่ายแบบคน 40,000 เราก็ไม่มีเงินเก็บเงินออมสักที เพราะเราเป็นทาสความฟุ้งเฟ้อ พอรายได้มากขึ้นก็ใช้เพิ่มมากขึ้น ไลฟ์สไตล์ของเราก็เพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นตอนไม่มีเงินก็ขึ้นรถเมล์ค่ะ ไปทำงานได้ แต่พอรายได้เพิ่มขึ้นคราวนี้อยากขับรถเก๋งไปทำงาน สิ่งตามมาติดๆนอกจากต้องจ่ายค่ารถแล้ว ยังต้องจ่ายค่าน้ำมันค่าประกันค่าซ่อมบำรุงจิปาถะอื่นๆอีกนะคะ แน่นอนว่าคุณสามารถใช้เงินเป็นรางวัลกับการทำงานหนักได้ แต่ต้องไม่ลืมวางแผนและรู้จักใช้จ่ายอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ 5. ไม่ยอมลงทุนในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมหรือการลงทุน มีคำพูดนะคะของ Roy T. Bennett นักการเมืองและนักเขียนชาวซิมบับเวที่น่าสนใจบอกไว้ว่าไม่มีการลงทุนใดที่ให้ผลกำไรมากกว่าการลงทุนในตัวเองค่ะ ถือเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดและไม่มีวันผิดพลาดค่ะ เพราะเมื่อเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นจะทำให้รายได้ของเราเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่น่าแปลกที่การลงทุนในตัวเองเป็นหนทางที่พาคุณไปสู่ความร่ำรวยที่ง่ายและมีประสิทธิภาพที่สุด แต่มักถูกมองข้าม เชื่อไหมคะว่าถ้าคุณไม่พาตัวเองออกไปเรียนรู้อาจจะพลาดอะไรหลายๆอย่างทั้งที่โอกาสความรู้ช่องทางการลงทุนและทักษะที่จำเป็นต่อการสร้างความร่ำรวยค่ะ 6. ไม่ยอมออกนอกกรอบ เชื่อไหมคะว่าถ้าคุณไม่สร้างความแตกต่างให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจ เอาแต่ทำสิ่งต่างๆที่เหมือนกับคนอื่น ไม่ว่ายังไงคุณก็ไม่มีวันรวยได้ค่ะ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องออกจากเซฟโซน ลองหัดคิดนอกกรอบบ้าง ทำสิ่งที่ไม่มีใครเต็มใจทำ และสร้างเงินได้ เชื่อเถอะค่ะว่ามันจะเป็นทางลัดที่ทำให้คุณร่ำรวยได้ในชั่วข้ามคืนค่ะ ลองคิดนอกกรอบบ้างนะคะ แล้วเราอาจจะมีหนทางของเราบางอย่าง เราอาจจะมีช่องทางเพิ่มเติม 7. เอาแต่พูดไม่ยอมทำค่ะ บางคนบอกจะเริ่มประหยัดจะเก็บออมจะลงทุน แต่ไม่เริ่มสักทีค่ะ นี่เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้คนพิชิตความร่ำรวยไม่สำเร็จ พูดง่าย พูดเมื่อไหร่ก็ได้ แต่การลงมือทำ action now ลงมือทำทันทีจริงๆคิดเสร็จทำเลยนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ จะช่วยให้คุณสำเร็จได้ 8. ไม่มีความอดทนค่ะ มนุษย์ทุกคนล้วนแต่มีเรื่องที่อยากจะได้หรืออยากจะทำกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าเราจะอดทนได้นานแค่ไหน อย่างคุณเป็นพวกใจอ่อนอาจเสียเงินไปกับสิ่งที่อยากได้ สิ่งนี้คือตัวบ่อนทำลายหนทางสร้างความร่ำรวยค่ะ ดังนั้นคุณควรทำใจให้นิ่งขึ้นหรือคิดหาวิธีการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงขึ้น มาตอบสนองความยากอันนี้ บางทีพอคุณไม่ทำงานหนักจนได้เงินก้อนนี้มา อาจจะไม่จ่ายมันออกไปก็ได้ค่ะ เราจะต้องอดทนรอคอยความสำเร็จ อดทนในเรื่องของการลงทุน อดทนในสิ่งที่เราอยากจะใช้จ่าย แต่เราอยากเก็บเงินออมเงินยามเกษียณของเรา ดังนั้นนะคะ ต้องฝึกความอดทนค่ะ 9 ไม่มีความรู้เรื่องการเงิน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ บางคนเก็บเงินเก่งเป็นที่หนึ่งแต่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการบริหารจัดการการเงินที่มีเลย จึงทำให้ไม่รู้หนทางที่จะทำให้เงินเก็บที่มีงอกเงยได้ค่ะ แนะนำว่าถ้าอยากรวยเร็วขึ้นลองหาหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนมาอ่าน หรือหาโอกาสไปฟังสัมมนาทางการเงิน หรือปรึกษาผู้รู้จะได้รู้วิธีทำเงินให้เพิ่มพูนโดยไม่ต้องเสียเวลาไปทดลองเองก็ได้ค่ะหรือนะคะถ้าให้เอแนะนำหนังสือในเรื่องของการเงิน ซึ่งทำให้เอปลดหนี้ได้นะคะ ก็จะมีหนังสือการเงิน 2 เล่มค่ะ ที่จะแนะนำก็คือ Money 101 นะคะ และอีกเล่มหนึ่งคือ Money Summary ค่ะ ก็ไปลองหาอ่านดูนะคะ ของโค้ชหนุ่มนะคะ จักรพงษ์เมธพันธ์ ไปหาอ่านได้เลยนะคะ เอเคยทำรีวิวหนังสือทั้ง2เล่มนี้แล้วนะคะ ก็ไปติดตามได้นะคะ ไปติดตามในช่องของเอก็ได้ว่าเนื้อหาเป็นแบบไหน แต่อยากให้ไปหามาอ่านเองนะคะ จะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็การลงทุนเรื่องของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีความรู้เรื่องของการเงิน เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟค่ะ ดังนั้นศึกษาดีๆ มีความรู้เรื่องของการเงิน แล้วเราก็จะมั่งคั่งและร่ำรวยได้นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ A เองนะคะ ช่องโค้ช A สอนการเงินจะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ mindset เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคนที่ประสบความสำเร็จ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของโค้ช A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money